ดราม่าฟุตบอลไทยลีกยังไม่จบจากพันล้านเหลือห้าสิบล้านล่าสุดบิ๊กฮั่นจี้ถามสมาคมกีฬาฟุตบอลเรื่องของเงินตอนนี้อยู่ไหนขณะที่ช้างศึกแรงกิ้งฟีฟ่าขยับเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นดราม่าของฟุตบอลไทยลีกณตอนนี้กันหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้ที่ยังไม่มีใครซื้อไปถ่ายทอดสดก่อนหน้านี้การประชุมของสมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาเปิดเผยว่ามีเจ้าหนึ่งยื่นประมูลมาเพียงแค่ห้าสิบล้านบาทซึ่งแน่นอนตัวเลขนี้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายต่างๆพูดง่ายๆว่าราคาลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกห้าสิบล้านในปีนี้เนี่ยยังไม่เท่าค่าตัวพี่เจชนาธิปเลยคือมูลค่าเนี่ยของฟุตบอลไทยลีกอยู่ดีๆมันก็ตกลงอย่างน่าใจหายนะครับครั้งหนึ่งเคยเหยียบพันล้านตอนนี้เหลือแค่ห้าสิบล้าน แต่ทั้งฝั่งเสี่ยฟุกเองก็ออกมาพูดนะว่าเขาไม่อยากจะเชื่อว่า ฟุตบอลไทยลีกจะเหลือห้าสิบล้านเพราะ เพราะก็มีตัวเลขที่มีคนพร้อมซื้อรวมไปถึงมีธีราทรมีชนาธิปเขาไม่เชื่อว่าไทยลีกจะตกเหลือห้าสิบล้านบาทแล้วก็มีประเด็นดังกล่าวให้พูดถึงเยอะแยะมากมายในช่วงวันสองวันที่ผ่านมารวมถึงประเด็นที่ว่าการแยกลีกออกมาบริหารจัดการเองเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจ โอ้มันคลาคาซังเดี๋ยวจะมีบทสรุปนะครับในวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมเดี๋ยวเขาจะมีประชุมใหญ่เลยของสภากรรมการน่าจะได้บทสรุปเยอะมาก แต่ล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของบิ๊กฮั่นนะครับมิติติยะไพรัตน์ประธานที่ปรึกษาของเชียงรายเนี่ยเขาได้ออกมาเผยข้อความ ผ่านทางแฟนเพจมิติติยะไพรัตน์ถึงประเด็นต่างๆที่เขาตั้งคำถามถึงการดูแลสิทธิประโยชน์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลถึงเรื่องราวต่างๆนะครับ บิ๊กฮั่นบอกว่าก่อนจะถึงวันที่สามกรกฎาคมวันที่ฟุตบอลไทยจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากที่เมื่อวานเขาได้โพสต์ถึงบรรยากาศคำพูดประโยคสำคัญรวมไปถึงข้อห่วงใยของสโมสรสมาชิกวันเดียวนั้นวันเดียวกันนั่นเองก็มีสัญญาณของความขัดแย้งระหว่างสมาคมกับแกนนำคนสำคัญในการปฏิวัติไทยลีกครั้งนี้พูดถึงการแทรกแซงและกลเกมการต่อรองผลประโยชน์อ่านแล้วไม่เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของสมาคมฟุตบอลเลย ก่อนจะถึงวันที่สามกรกฎาคมเขาจึงอยากขอเป็นหนึ่งแรงที่จะขอแลกเปลี่ยนแนวทางกับสมาคมรวมถึงข้อห่วงใยวันนี้ลีกหนึ่งกำลังจะแยกออกจากสมาคมฟุตบอลซึ่งถ้าจะขอฉายภาพเห็นอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายของสมาคมฟุตบอลไปด้วยโดยใช้มติและความเดือดร้อนของสิบหกสโมสรสมาชิกเป็นเหตุให้ต้องแยกออกมาโดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบเหมือนเอาภาระค่าใช้จ่ายประจำหรือค่าจัดการแข่งขันออกจากความรับผิดชอบไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้าน พร้อมๆกับข้อผูกมัดที่ต้องหาผู้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด แล้วนำเงินก้อนนั้นมาแบ่งจ่ายให้กับสโมสรสมาชิก บิ๊กฮั่นบอกว่าเท่ากับว่ารายได้หลักของสมาคมทั้งสี่ทาง ซึ่งก้อนใหญ่สุดในเวลานี้คงหนีไม่พ้นที่แพน บี หาให้ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท ทีนี้เงิน ห้าร้อย ล้านกำลังจะถูกนำไปใช้ทำอะไรบ้าง ซึ่งทางแพน บี เท่าที่ได้อธิบายให้กับสโมสรสมาชิกในที่ประชุมนั้น เขาไม่ได้มีส่วนและความรับผิดชอบว่าต้องใช้เงิน ห้าร้อย ล้านบาทนี้เอาไปทำอะไร เป็นหน้าที่ของสมาคมเอาไปจัดการเอง เขามีสองประเด็นกับก้อน ห้าร้อย ล้านบาท ที่จะต้องตั้งข้อสงสัยดังนี้ ประเด็นแรกครับ ห้าร้อย ล้านกำลังจะถูกนำไปใช้กับอะไร เมื่อพูดถึงทีมชาติไทยนั้น ถ้าแยกออกมาเป็นชุดใหญ่ เขาค่อนข้างแน่ใจว่าทางคุณแป้งก็รับผิดชอบกับค่าใช้จ่ายบางส่วน โดยถ้าอิงกับงบการเงินจะใช้กับชุดใหญ่ ห้าสิบ ล้าน ชุดอื่นๆ รวมกันน่าจะไม่ถึง สองร้อย ไม่รวมทีมชาติไทย สิบเจ็ด ปี ที่ได้มีการชี้แจงแล้วว่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านที่ใช้ไป แต่ก็จะได้คืนจาก เอฟ ซี บางส่วน ถ้ารวมๆกันคงไม่เกิน สามร้อย ล้าน ยิ่งถ้าก้อน ห้าร้อย ล้านบาทที่ได้มาถูกแบ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมชาติตามข้อมูลที่ทางคิดไซโค้งได้เปิดเผย ก็ถือว่ายังมีเงินเหลือๆ แต่ที่น่าคิดคือวิสัยทัศน์ที่ทางสมาคมเขียนเปรียบอุตสาหกรรมฟุตบอลไทยเป็นภูเขาน้ำแข็งนั้น เงินที่ใช้บนยอดเขานั้นมหาศาลมากๆ ตรงตีนเขากับกลางนั้นได้แบ่งจากแผน บี เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ถ้าเปรียบตีนเขาก็คือฐานรากของอุตสาหกรรมฟุตบอลไทย คือลีก หนึ่ง สอง สาม คือนักกีฬาคือคนตัวเล็กในวงการฟุตบอลนั่นเอง จากค่าใช้จ่ายการจัดการแข่งขันไทยลีกทั้ง สาม ระดับ ที่มีค่าใช้จ่ายรวม สองร้อยเก้าสิบสี่จุดหก ล้านบาท ถ้าหาก หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดแปด ล้านบาทที่ใช้เฉพาะทีหนึ่ง จะเห็นได้ว่าสมาคมยังต้องใช้เงินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด ล้านบาท ซึ่งเงินจากก้อน ห้าร้อย ล้านที่แพน บี หาได้ โดยแบ่งให้สมาคมไปให้ฟุตบอลลีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท อ้างอิงจากคิดไซโค้ก คิดไซโค้งก็ยังไม่พอจะจัดการแข่งขันเลย เพื่อนสโมสรครับ วันนี้มูลค่าของลีกไทย ทีหนึ่งกับ ทีสอง ถูกเสนอซื้อมา ห้าสิบ ล้าน วันนี้ ทีหนึ่งกำลังจะแยกตัวไป สมาคมมีแผนรับรองหรือยัง ว่าใครจะมาบริหารลีกสองกับลีกสาม จะมีถ่ายทอดสดไหม จะมีเงินเหลือมาสนับสนุนสโมสรหรือไม่ ถ้าเป็นคนเดิมบริหารจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าจะไม่ได้มีจุดจบแบบเดียวกันทุกวันนี้ บิ๊กฮั่นบอกอีกว่าประเด็นที่สองเขาไม่แน่ใจว่าสัญญาการบริหารสิทธิ์ของสมาคมฟุตบอลภายใต้ความรับผิดชอบของแพนบีได้มัดรวมเอาทั้งทีมชาติไทยลีกฟุตบอลไทยไปมัดไว้รวมกันในสัญญาหรือไม่คือถ้ามัดรวมการไปขายหรือหาสปอนเซอร์ก็จะเป็นมูลค่าหนึ่งซึ่งถ้าตามข้อมูลของคิดไซโค้งสัญญาปัจจุบันคือฉบับที่สองมีระยะเวลารวมในการเซ็นฉบับนี้แปดปีซึ่งในการบริหารสิทธิ์ต้องมีการการันตีรายได้ขั้นต่ำซึ่งสมาคมจะได้รับและค่าคอมมิชชั่นที่ถูกหักชัดเจน ถ้าวันนี้ห้าร้อยล้านคือเงินที่หามาได้เขาไม่แน่ใจว่านี่เป็นสัญญาขั้นต่ำที่แพน บี จะต้องรับผิดชอบหรือไม่จะต้องถูกหักคอมมิชชั่นไปแพน บี แล้วค่อยเอาเงินหลังถูกหักค่าคอมมาใช้จ่ายแต่ถ้าวันนี้ฟุตบอลลีกหนึ่งถูกแยกออกจากสมาคมฟุตบอลไทยหนึ่งสัญญาที่ทางสมาคมฟุตบอลไทยทำกับแพน บี จะเป็นโมฆะหรือไม่สองต้องชดเชยหรือไม่สามเงินการันตีขั้นต่ำจะต้องลดลงหรือไม่ในกรณีนี้ถ้าจะทำสัญญาฉบับใหม่กับแพน บี และสี่เงินในการถูกแบ่งให้กับฟุตบอลระดับล่างจะได้รับผลกระทบ ดังกล่าวคือลดลงมาอีกไหม มีอีกหลายผลลัพธ์ที่กำลังจะตามมาอีกมากมายหากเราไม่มีแผนการรองรับโดยเฉพาะรากฐานของภูเขาน้ำแข็งตามวิสัยทัศน์ที่สมาคมได้เปรียบเทียบอุตสาหกรรมฟุตบอลเมื่อวานยังไม่เคลียร์กันวันนี้ผู้ใหญ่เคลียร์กันจบผมขอได้ช่วยรีบหาทางออกให้กับลีกล่างโดยเร็วครับเพราะได้ข่าวมาว่าหลายทีมกำลังจะขอพักหลายทีมก็ประกาศขายทีมเพื่อปลดภาระฟุตบอลไทยสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนกว่า สามหมื่น ล้านบาทถ้าวันนี้ชาวบ้านฟุตบอลไทย คนรากหญ้ากินไม่อิ่มรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังอุตสาหกรรมที่พวกเรารักและทุ่มเทร่วมกันสร้างมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็จะพัง อันนี้เป็นคำพูดของบิ๊กฮั่นที่เขาออกมาเปิดเผยผ่านทางเพจมิติติยภัยรัตน์ก็ตั้งคำถามมากมายแล้วก็ฝากผู้ใหญ่ในวงการช่วยกันคิดอย่างละเอียด ในการที่จะเปลี่ยนแปลงฟุตบอลไทยในครั้งนี้เดี๋ยวรอดูนะครับในวันที่สามกรกฎาคมจะเป็นยังไงน่าจะได้บทสรุปก็ภาวนากันว่าหาทางออกให้ได้ดีที่สุดให้ทุกลีกขับเคลื่อนไปได้แล้วกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กฮั่นที่ออกมาโพสต์นะครับ จากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยล่าสุดจากการประกาศของ ฟีฟ่า แรงกิ้งประจำเดือนที่ผ่านมาล่าสุดทีมชาติไทยจากผลงานบุกไปชนะฮ่องกงและก็เสมอไต้หวันนะครับทำให้ทีมชาติไทยของเรามีคะแนนขยับมาหนึ่งขั้น มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามของโลกด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าขยับมาหนึ่งอันดับด้วยกัน ก็ยังดีที่ขยับนะครับ ดีไม่ลดลงไป ส่วนอาร์เจนตินาเนี่ยยังเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากเป็นแชมป์โลกมานะ ส่วนอาเซียนเนี่ยเวียดนามอันดับหนึ่งอยู่ มีอยู่อันดับที่ เก้าสิบห้า ไทยเนี่ยอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ฟิลิปปินส์อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็มาเลเซียอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยที่มาอัปเดตมาแลกเปลี่ยนกัน คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Channel ต้องซุย คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชมอย่างมากที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาเรื่องราวของลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกกันได้ หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายนะครับ เพราะผมไม่อยากเห็นฟุตบอลไทยต้องตกตกต่ำไปมากกว่าเดิม เพราะตอนนี้มันก็กำลังไปได้อยู่อะ แต่ถ้าเกิดเราจะกลับไปไปตกต่ำอีกรอบมันมันทำใจไม่ได้ เพราะว่าสร้างกันมาอย่างยาวนาน ก็ฝากผู้ใหญ่ทุกคนช่วยกันคิดหาวิธีทางออกที่จะเป็นผลดีให้กับวงการฟุตบอลไทยทุกชุดทุกระดับให้ได้มากที่สุด ก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ